วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฮู้ห้าภูตพลังหยิน ฮู้ปรับพลังงานทั้งห้าธาตุภายในบ้าน
อาทิตย์ที่แล้วเรามีฮูห้าภูตพลังหยาง คำว่าพลังหยางคนที่เรียนคอร์สเชิงสัญลักษณ์จะเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ก็คือพลังงานที่ส่งเสริมคนเป็น เราเรียกฮวงจุ้ยพลังหยาง ส่วนพลังงานที่ส่งผลสุสานหรือคนตายหรือบ้านที่เราใช้เวลานอนเนี่ย เราเรียกว่าฮวงจุ้ยคนตายหรือฮวงจุ้ยพลังงานหยิน วิชาเหมาซาเนี่ยมีฮูที่ใช้เสริมห้าหยางติดตัวสำหรับคนที่เสริมพลังงานห้าเรื่องแล้ว ยังมีฮูที่ใช้ติดติดบ้าน ห้าทิศ เพื่อเสริมให้พลังงานบ้านเนี่ยสมดุลอ่าก็คือมันจะหน้าตาไม่เหมือนกันนะ เราก็ไม่มีเอามาเปรียบเทียบ อันนี้ทองนะฮูธาตุทอง อ่าอันนี้ฮูธาตุทอง เห็นยัง เห็นนะอ่า อันนี้ฮูธาตุดินนี่
ค่ะ
เห็นไหม อ่า อันนี้ฮูธาตุไฟ
ค่ะ
ผมห้าธาตุแหละ อันนี้ต้องติดภายในบ้านนะ อันนี้ฮูธาตุไม้ แล้วก็ อันนี้ฮูธาตุน้ำ อ่า ฮูห้าธาตุ
อัน ค่ะ อันนี้คือปรับพลังงานในบ้านใช่ไหมคะอาจารย์
ปรับพลังงานบ้านให้สมบูรณ์คนที่ไปเรียนฮวงจุ้ยเชิงสัญลักษณ์จะเข้าใจฮูนี้แล้วเพราะเราพูดอยู่ ฮูเนี่ยมันเกิดมาจากเป็นข้อดีเมื่อสมัยนั้นกงอยู่เนี่ย เราเคยถามว่า กงตายเนี่ยจะเผาหรือจะฝัง แกบอกกูเผา ฮะ ทำไมไม่ฝัง ไม่ให้พลังส่งผลลูกหลานเหรอ กูเต่าร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าเอากูเป็นบรรทัดฐานในการได้ดี การได้ดีเนี่ยขึ้นอยู่ที่คุณธรรมของแต่ละคน อย่าเอาให้เหมือนคนอื่น ถ้ามึงรวยขึ้นมามึงจะภูมิใจไหม ว่ามึงรวยได้จากฝักสุสานของกู ภูมิใจ กูชัดเจนอ่ะกูบอกเลยสวนเลยกูบอกภูมิใจนะ แกก็บอกทำไมมึงถึงภูมิใจก็รวย ใช่ไหมบอกภูมิใจเพราะอะไรรวยไงเลยภูมิใจไม่สนหรอกว่าสุสานส่งผลไม่ส่งผลใครไม่มีใครรู้อ่าแต่ภูมิใจที่รวย แต่ตอนนี้มึงรู้หรือยังรู้แล้วถ้ามึงรวยมึงภูมิใจไหมกูก็ยืนยันว่ากูภูมิใจ แต่แกก็บอกกูก็ยืนยันว่ากูเผา ไม่ให้ไม่ให้สุสานกูส่งผลดีกับลูกหลาน ถ้าลูกหลานกูมีคุณธรรมมันก็ได้ดีด้วยตัวมันเองได้
อืม
อ่ากูอ้า เป็นถึงสินแสดูฮวงจุ้ยมีสุสานเชื้อสายจีนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบรรพบุรุษไม่ฝัง แล้วมันจะส่งผลยังไง แกก็เลยอธิบายว่า สุสานเนี่ย ถ้าเรามองย้อนไปในอดีตนะมองย้อนลงไปในอดีต เมื่อสมัยก่อนอ่ะ หนังจีนเนี่ยเอาง่ายๆหนังจีนเลย มีแต่สินแสดูสุสาน
อืม
แล้วมันเคยเห็นสินแสดูบ้านคนไหม
<chuckles>
ไม่มี เพราะคนสมัยก่อนเขาเข้าใจว่าวิชาบ้านพลังหยินหรือบ้านวิชาวิญญาณก็คือสุสานเนี่ยมันส่งผลหามนุษย์มากกว่าบ้านพลังหยาง เขาก็เลยเน้นวางสุสานหรือศาลบรรพชนให้แข็งแรงเพื่อส่งผลให้ลูกหลานมั่งคั่งร่ำรวย เพราะสุสานเนี่ยมีพลังงานมากแต่กูเนี่ยบรรพบุรุษเขาตั้งใจทีแรกเลยเขาไม่ไม่ฝังเขาเผา เขาก็เลยพอกูรบเร้ามากๆด้วยความงกนะกูก็รบเร้าว่ากูอยากรวย เขาก็เลยบอกอ้าวกูบอกมึงก็ได้บ้านอ่ะเขาก็เลยสอนเรื่องบ้านพลังหยินกับบ้านพลังหยางมา ว่าคนวิชาฮวงจุ้ยคือเสริมตัวเองคือเสริมหยาง
อืม
แต่บ้านอ่ะมันต้องทำพลังงานอะไรก็ได้ให้เสริมพลังอิมหรือพลังงานวิญญาณหรือพลังงานหยินเอาไว้ เมื่อยามที่เราหลับนอนเนี่ย มันจะเป็นการพักผ่อนชี่ภายใน ถ้าพลังงานวิญญาณสมบูรณ์ ของบ้านเนี่ย พลังงานวิญญาณบ้านสมบูรณ์ มันจะทำให้พลังงานในตัวสมบูรณ์เพื่อพร้อมลุย แต่ถ้ากูไม่ฝัง มึงก็จะไม่ได้พลังงานบ้านพลังหยินเข้าไป เพราะเหตุผลว่ามึงก็ต้องมาใช้วิชาฮวงจุ้ยบ้านพลังหยาง ในการกักเก็บพลังงานตัวเองก็คือหัวนอน มุมทิศนอนของบ้าน ทิศทางของบ้านแปดทิศ วิธีดูธาตุซัมคีธาตุของบ้านก็คือดูว่าบ้านพลังงานใต้ดินมายังไงบนดินมายังไงพลังงานฟ้าที่เปลี่ยนในแต่ละปีเป็นไงแล้วมึงหันเอาพลังงานหยาง
อืม
ส่วนหยินมึงจะได้ก็ต่อเมื่อมึงพักผ่อนเพียงพอ ก็คือสามารถเก็บพลังงานหยินในตัวเองได้โดยไม่ได้พลังจากสุสาน กูก็นั่งทำตาปริบๆกูบอกกูงกนะกูงกนะกูงกนะอย่างเงี้ยแกบอกอ่ะกูให้มึงก็ได้ แกก็เลยสอนทำฮูนี่ไงเนี่ยสอนทำฮูห้าหยินให้
อืม
ซึ่ง ไปปิดในบ้านแล้วมันจะปักกักเก็บพลังงานวิญญาณบ้านไม่ให้เสียหาย มันจะมีผลดุจเดียวกับเรามีบรรพบุรุษฝังอยู่ในสุสานและส่งผลเรา แต่สมัยนั้นน่ะกูดวงดีไงกูไม่ได้รับปากแกบอกว่ากูให้มึง อ่ามึงก็รู้แล้วนะอ่า แล้วมึงจะไปทำยังไงก็คิดเยอะๆดวงดีนะที่แกไม่ห้ามแกบอกให้กูแค่คิดเยอะๆกูก็เลยคิดแล้วไงกูพาณิชย์ และกู เหมาซานร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือกูอยากรวยอ่ะกูไม่เต๋า กูเต๋าในบางเรื่องแต่ถ้าเรื่องเงินกูเอาก่อนแต่กูไม่โกงใครแค่นั้นเอง
ที่
อ่า
กูโกงแค่พลังงานวิญญาณอย่างเดียวกูชัดเจน
อาจารย์ถามในงาน ที่อาจารย์ถามในงานนะครับว่าใครมีเต่าใครเป็นหยะใครเป็น
ใช่กูชัดเจนกูชัดเจนเห็นไหม
พี่เอเขาเต๋า
อ่าเห็นไหม กูมีทั้งเต๋าและเหมาซานอยู่ข้างกูแต่กูเหมาซานร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้คือเรารู้แล้วว่าพลังงานธรรมชาติเราสามารถดึงมาใช้ได้
ค่ะ
เราก็เลยอ่ะทำก็ทำในเมื่อทำหูห้าอย่างนะก็ทำหูห้าหยินคุมบ้านด้วย
ไอ้
นี่คือเหตุผลที่คนเรียนนะเอาทุกคนเลย
ฮูห้าหยินนี่คือสมัยสมัยใหม่เนี่ยไม่มีฝังเผาอย่างเดียว เรามีห้าหยินของอาจารย์เนี่ยก็เหมือนว่าเรามีสุสานของบรรพชนเราอยู่เงี้ยเหรออาจารย์
ใช่ ใช่แล้วก็คือวิธีการที่เรามีสุบรรพชนฝังสุสานเนี่ย เราก็จะได้พลังจากสุสานส่งผลเข้าหาตัวเรา แต่สุสานอ่ะมึงมีพี่น้องกี่คนอ่ะ
เฉลี่ยไปหมด
สมมติเอาพ่อมึงฝังลงไปมีพี่น้องสี่คนมึงก็แบ่งกันสี่สาย
อืม
อ่าแต่นี่ไม่ใช่ อันนี้คุมอยู่ในบ้านมึงถ้ามึงอยู่ในบ้านหลังนี้มันก็ส่งผลหามึง
แต่เมื่อก่อนอาจารย์เคยบอกว่าถ้าฝังเนี่ยมันอยู่ที่ทิศทางว่าส่งผลให้ลูกคนไหนใช่ไหมอาจารย์
เหมือนกันนี่ไงเหมือนกัน เหมือนกันเลย ก็คือในห้าห้าห้าพลังหยินเนี่ย มึงเป็นคนชอบธาตุอะไรอ่ะ มึงก็ต้องเอาพลังนั้นอ่ะเสริมมึง ในบ้านมันบอกที่ชัดเจน ทิศเหนือสีดำ
น้ำ
ทิศใต้ สีแดง
ไฟ
ทิศตะวันตกสีขาว
ตะวันตก ตะวันออก
ทิศตะวันออกสีเขียวกลางบ้านสีเหลืองเนี่ยครบห้าทิศละ ทั้งกึ่งกลางบ้าน ถ้า มึงงกไหมล่ะมึงงกติดเลยห้าผืน
อืม
ถ้ามึงถ้ามึงไม่ไหวห้าผืนมึงเอาแค่มึง
ไอ้จริงคน
ถ้ามึงเป็นคนติดถีธาตุไม้มึงติดไม้ ถ้ามึงเป็นคนติดถีธาตุน้ำมึงติดสีดำถ้ามึงเป็นคนติดถีธาตุดินมึงติดสีเหลือง ถ้ามึงเป็นคนติดถีธาตุธาตุไม้มึงติดสีเขียวเลยถ้ามึงเป็นคนติดถีธาตุทองไม่สนแข็งอ่อนเลยนะมึงติดสีขาวมึงเป็นคนธาตุไฟติดสีแดงในทิศนั้นเลย
จิตนี้ต้องใส่กรอบไหมอาจารย์
ติดใส่กรอบสีทอง แล้วใส่เส้นผมกับรูปตัวเองไว้หลังด้วยนะ
รูปตัวเอง
ทุกทิศเลยเหรออาจารย์
ทิศตัวเองดิ
อ๋อทิศตัวเอง
อ่าทิศตัวเองสมมติว่าเป็นคนธาตุไฟ อันนี้มึงใส่กรอบแล้วมึงก็ใส่รูปมึงไว้ข้างหลัง
ทิศใต้ อืม
พร้อมกับเอาเส้นผมมึงสามเส้นเส้นผมเวลาถอนมามึงต้องให้ติดรากเม็ดขาวๆด้วยนะ
อ๋อต้องเห็นเห็นรากขาวๆด้วย
อ่ามันมี ดี เอ็น เอ แล้วก็แปะไว้ แล้วก็เอาเนี่ยไปแปะ ที่ผนังทิศใต้ถ้ามึงเป็นคนทิศนี้นะก็ติดทิศใต้และอีกสี่ผืนมึงไม่ต้องติด
อาจารย์ไอ้ติดทิศเนี่ยใช้เข็มทิศวัดได้เลยไหมหรือว่าต้องรอแก
ใช้เข็มทิศวัดได้เลย
อืม
ใช้เข็มทิศวัดทิศไปได้เลย
แต่จริงๆแล้วควรจะมีทั้งห้าห้าคูเลยไหมติดเนี่ยอาจารย์จริงๆแล้ว
มึงงกไหมล่ะ
อืม
เพราะว่าถึงแม้มึงเป็นคนธาตุไฟมึงไม่สามารถอยู่ได้ถ้ามึงไม่มีน้ำทองดินไม้
อืม
เพียงแต่ธาตุไฟเป็นธาตุที่ส่งผลรุนแรงที่สุดสำหรับมึง
อืม
ธาตุที่ส่งเสริมมึงถ้ามึงเป็นคนไฟอ่อนมึงก็ต้องใช้ไม้ส่งเสริม
ไม้อืม
ถ้ามึงเป็นคนไฟมากมึงก็ต้องเอาดินเข้าไป
น้องน้ำ
balance
น้ำในดิน
ถ้ามึงเป็นไฟโคตรเยอะๆมึงต้องใช้น้ำดับเลย
อืม
หรือถ้ามึงเป็นไฟแบบบวกนิดหน่อย มึงก็ต้องปรับตัวมึงโดยใช้ทอง ใช่ไหมถ้าคือพูดง่ายมึงใช้ทุกสี แต่มึงจะไหวกันหรือเปล่ากูไม่รู้เพราะกูทำมาแล้ว
อืม
กูก็ทำเท่าที่กูคิดว่ากูงกของกูกูก็ทำขึ้นมาแล้วกูก็ติดบ้านอยู่แล้ว
อืม
ส่วนคนที่เอาไปใช้ มึงเชื่อก็ติด มึงไม่เชื่อก็ไม่ต้องติด
มี
นั่นเอง
ว่าถ้าย้ายบ้านถอดออกได้ไหม
แล้วมึงจะเอาไว้บ้านนั้นทำมึงก็เอามาด้วยดิ
อืม
ได้ใช่ไหม
ได้ มึงย้ายบ้านมึงเอามาเลยไม่ต้องไปติดไว้ มึงจะไปช่วยทำไมเพราะอันนี้มันย้ายบ้านได้มันคุมบ้านมึงและมันคุมบ้านทุกบ้าน
และอันนี้มันส่งผลให้ทุกคนเนี่ยถ้าสมมติว่าผมติดห้าผืนเลยมันส่งผลส่งผลทุกคนในบ้านเลยอาจารย์
แต่มึงต้องดูด้วยนะถ้ามึงเป็นคนธาตุธาตุน้ำ มึงเป็นคนธาตุไฟมึงติด ดี เอ็น เอ ไฟแล้ว ถ้าไอ้คนนั้นอีกคนในบ้านธาตุน้ำมึงก็ต้องให้เขาทำติดธาตุน้ำ
อาจารย์แล้วถ้าไฟสองคนติดสองอันเลยได้ไหม ใช้ดี
ถ้าไฟสองคนในบ้านหลังนั้นที่จริงมึงต้องติดเพราะไฟมีสามตัว เปี้ยงโงเตงมีสามตัวในหล่อแก
อ่าใช่
มึงสามารถติดได้สามผืน
อ๋อแต่ถ้าติดผืน
ไม่เกินสามผืน
ติดผืนนึงแต่ใช้ผม สองอันได้ไหม
ยังไง
คือสมมติว่าผมกับน้องสาวสมมติผมก็เป่าธาตุไฟเหมือนกัน
ก็คนละอัน
อันใช้อันเดียวกันไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ได้อันอันเดียวกันไม่ได้อันเดียวกันก็คือเมื่อไหร่ที่พลังงานสมมติมันเป็นผู้ชายผู้หญิงแยกชัดเจนกลางวันได้มึงกลางคืนได้เปล่า
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่หรือผู้ชายด้วยกันทั้งคู่อาจารย์
มึงก็แบ่งกันคนละครึ่ง
อ๋อยังไงก็ได้ยังไงก็แบ่งคนละครึ่งอยู่ดีอ๋ออ๋อ
อืม ใช่ อยู่ที่ว่ามึงจะงกหรือมึงไม่งก อันนี้คือรายเช่าในวันเรียนเท่าไหร่ผืนละ
อืม
หนึ่งพัน
พัน ใช่ไหมไปใส่กรอบกันเราเองเพราะเราไม่ไม่ไม่ได้ใส่กรอบให้
ใช่แล้ว
ครับ
ใช่ไม่มีเลี่ยม
อ่าไม่มีเรียกอันนี้ก็คือผืนละพัน
เพราะอันนี้คือติดบ้านไม่ได้พกติดตัว
อันนี้ห้ามห้ามพกติดตัวนะ
ห้ามเลยใช่ไหมอาจารย์
เพราะถ้ามึงพกติดตัวเนี่ยเวลามึงเข้าไปในที่พลังงานอิ่มเยอะๆมึงเป็นพวกเดียวกับมันนะ
ก็เหมือนเป็นพวก
อืม
มึงอาจจะซวยถึงตายได้เลย
เดียวกับ ก็เป็นด้านเดียวด้านมืดที่อาจารย์เคยบอก
มืดล้วนๆไม่ว่าจะธาตุอะไรก็แล้วแต่แต่มึงเชื่อมมืดล้วนๆถูกแล้วมันจะพุ่งเข้าหามึงแบบรุนแรง
เหมือนเราเป็นพวกเดียวกับเขาเลยอย่างเงี้ยอาจารย์ อืม
ห้าม
คือคือพุ่งมาหาเราก่อนนะง่ายๆถ้าเราเขาไปอย่างเงี้ยใช่
ใช่ต่อให้มึงดวงไม่ตกถ้าไปกันห้าคนมันหามึงก่อนเลยเพราะมันถือว่ามึงมีพลังงานเหมือนมัน
คือเขาวิ่งเข้ามาหาเราก่อนคนแรก
ถูกมันจะดึงให้พลังงานด้านมืดของทุกเรื่องพุ่งเข้ามา
อย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าครูพกก็พกครูเผาก็เผาครูติดก็คือควรจะติดอย่า
ใช่ เราแบ่งแยกให้ชัดเจนใช้ตามที่เราบอก
อืม
ตามใบกำกับยา
อืม
<laughs> ไอ้นั้นหัวล้อเลยใบกำกับยา
อาจารย์ล่าสุดว่าคนที่ติดแล้วจะมีส่งผลให้เราเห็นคือเงินทองจะดีขึ้นหรือเงี้ยอาจารย์
ภายในกี่วัน
เจ็ดนาที
ภายในเจ็ดนาที
อืมเจ็ดนาที
เงินเงินทองจะดีขึ้นสุขภาพเกี่ยวด้วยไหมอาจารย์
ปรับพลังงานวิญญาณเนี่ยมันเป็นฐานให้ไปในเรื่องทุกเรื่อง
อ๋อที่จะ
ไม่ใช่เท่าแต่เงินทองหรือไม่ใช่เท่าแต่สุขภาพแต่เรื่องทุกเรื่อง
ที่อาจารย์เคยบอกว่าคนเราจะดูดีไม่ดีดีทีเราสมบูรณ์ปุ๊บทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นมาเองอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่มันจะค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆถ้าดวงเราแข็ง
อืม
หรือดวงเราดี
วันไหมคะอาจารย์
ฮะ
ก่อนติดดูวันไหมคะ
มีมันเป็นอ่ะฮู้มึงติดได้ทุกวัน
อืม
ถ้ามึงเจ๋งกว่านั้นคือมึงต้องมาเรียนเลิก
อ๋อข้อต่อไปที่อาจารย์เคยบอกใช่ไหม
อ่าใช่ มันจะมีติดเลยถ้าบางคนบอกผมอยากติดดูเลิกให้หน่อยมึงบอกเลยติดได้ทุกวันอ่ะเพราะมึงคำนวณไม่ได้ถ้ามึงจะให้คำนวณเลิกมึงจะต้องมีทิศหลังบ้านหลังนั้นมึงจะต้องรู้ว่าบ้านทั้งหลังได้อยู่กี่คน
อืม
อ่า แล้วมึงต้องรู้ว่าในทิศเวลาที่ติดส่งผลใครเป็นพิเศษ
อืม
อ่าแต่ถ้ามึงติดแล้วใส่ ดี เอ็น เอ ลงไปยังไงได้มึงไม่ต้องไปซีเรียส
อืม
อยู่แล้วไอเอไม่เอาไอเอมันเต๋า
จริงเหรออาจารย์เมื่อวานเอาไปติดหัวนอนคนแรกไปแล้วมั้ง
<chuckles>
<laughs> ไอเอไม่เอาไอเอมันเต๋าอ่า มีคำถามอะไรอีกไหม
ค่ะ ก็ถ้าคำถามคือขอถามเรื่องฮูห้าภูตพลังหยางดีกว่าเพราะว่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วอ่ะสมาชิกส่วนใหญ่จะงงอะค่ะอาจารย์ว่าเขาต้องเอาดิถีอย่างเดียวใช่ไหมแล้ว
ไม่ใช่
ส่งเสริมอ่ะเขาเข้าใจว่าเขาต้องเอาดิถีตัวเองกับส่งเสริมแต่พิฆาตเขาไม่เอา ให้อาจารย์อธิบายให้เขาเข้าใจกันหน่อย
คือมันอยู่มันอยู่ที่มึงงกไม่งกเหมือนที่เราสอนในรายการอ่ะสอนในวันที่เราเรียนมันอยู่ที่มึงงกแค่ไหนมึงมีสภาวะในตัวเองเป็นเหมาซานหรือมึงเป็นเต๋า อ่าแค่นั้นเองคือสมมติถ้าเราเป็นคนธาตุไฟ เราก็ต้องพกหูหยางของธาตุไฟ
ค่ะ
แต่เราต้องรู้แข็งอ่อนด้วยนะ
อืม
อ่าสมมติถ้ามึงจะเลือกพกนะ ไอเนี้ยมึงพกแล้วล่ะอย่างแรก อ่ามึงไม่ไม่แข็ง
คือดีทีของเราเนี่ยเราไม่ต้องดูว่าแข็งหรืออ่อนแต่เราต้องมี
พกก่อน
พกดี
อืม
อ่า
ถีเราก่อนหนึ่งผืน
ถ้าเราเป็นคนที่ธาตุไฟอ่อน มึงพกนี่เลยคู่กัน
ไฟไม้
ไม้ส่งเสริม
สองอัน อ่า
ให้ส่งเสริมเราด้วย
เพื่อเพื่อความชัวร์ส่งเสริมให้มึงได้ดี
อ่าค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่มึงเจอธาตุน้ำ
พิฆาต
มันก็สวยได้นะ
ใช่
คำว่าธาตุน้ำก็คือ มึงไปในทิศเหนือ
อืม
ของที่อยู่อาศัย มึงไปในทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับพลังงานธาตุน้ำ
หรือไม่ถ้าเรา
เช่นไปทำธุรกิจเวลากลางคืนเดินทางกลางคืน ไปงานศพไปโรงพยาบาล ไปอะไรที่มันเป็นพลังงานธาตุน้ำอ่ะ
แล้วถ้าสมมติเราเจอวันน้ำปีน้ำนี้เราก็เราก็แย่ด้วยใช่ไหม
มึงก็อาจถึงซวยได้
อืม
อืม
เพราะอะไรเพราะน้ำยังไงก็ส่งเสริมนี่
ใช่
ไม้
มันไม่ได้ส่งแล้วมันก็ยังเผานี่ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามึงพกแบบนี้ก็ยังน่ากลัวอยู่ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร
อืม
อย่างอย่างเมื่อกี้กับปวดหัวยังให้วนแค่หูธาตุมันเองยังดีขึ้นเลย
หายแล้วนะ
อ่า
หายแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว
จริงเปล่าเฮ้ยมึงคิดไปเอง
จริง ตอนแรกมันจี๊ดจี๊ดตลอด
เฮ้ยมึงคิดไปเองเปล่าไม่ต้องไม่ต้องหน้ามา
อันนี้อันนี้ผมเก็บไว้เลยเนี่ยครูเนี่ย
<laughs>
<laughs> อาจารย์ผมถามอีกข้อหนึ่งอาจารย์สมาชิกก็ส่วนมากก็จะบอกว่า ก็เขามีครู
พอมึงวนหัวปุ๊บไปขี้เลยป่ะ
<laughs>
<laughs>
เขาบอกว่าเขามีครูพลังงานเทพสมบูรณ์แล้วดิถีเขาสมบูรณ์แล้วครูพวกนี้จำเป็นนี่อาจารย์
จะเป็นกูยังพกเลย
ในเมื่อเขาดิถีเขาสมบูรณ์แล้ว
ไอ้ได้มันหูเทพ
อืม
แต่นี่มันหูพลังงาน
อืม
เทพเนี่ยเมื่อไหร่ที่ถึงคราวที่เขาเดินมาส่งผลเขาจะส่งผลเรา แล้วเมื่อไหร่ที่เขาส่งผลร้ายคือเขาจะไม่ส่งผลร้ายเรา แต่อันนี้คือมันเป็นหูพลังงาน
อ๋อ
ในตัวเอง
ที่เมื่อกี้ให้ก๊อฟวนด้วยหูพลังงานเพราะว่ามันเป็นตัวเองไง มันเกิดมาจากอะไรที่มันปวดหัวเพราะว่าพลังงานในตัวไม่สมบูรณ์
อืม
ใช่ไหมพลังงานในตัวเองไม่สมบูรณ์พอมันเอาหูประจำตัวมันไปวน
ค่ะ
วนที่หัวเมื่อกี้เนี่ย มันทำให้สมบูรณ์มันเป็นคนท่าอะไร
ทอง
พระทอง
อ่าเห็นไหม ทองมีผลกับอะไรลำไส้ เมื่อไหร่ที่มึงปวดหัวมึงต้องขี้ไปออกอ่ะ มึงถึงปวดหัวมึงจำไว้เลยคนคนพลังงานธาตุทองพอมึงเอาหูไปวนปุ๊บ ขี้ออกแล้ว หาย เห็นไหม มันจะมีส่งผลกับพลังชีภายในเราเลย อ่าเหมือนเงี้ยเป็นหวัดเนี่ย จามเนี่ยเป็นคนท่าอะไร
ท่านไม้
อ่ามันก็ไปเอาหูไม้วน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 
แล้วก็จะขี้ออกแล้วเหมือนกัน
ไม่ใช่
อ๋อ
พอเอาหูไม้วนปุ๊บจะแน่นหน้าอกลองดูได้เลย เพราะมันเรื่องปอด พอหูไม้วนปุ๊บมันจะแน่นหน้าอก แน่นอยู่ประมาณสักสิบยี่สิบวิ แล้วมันจะมีความรู้สึกเหมือนปิ๊งเลยก็คือโล่งเลย
เนี่ยอาจารย์พูดผมก็ยังงงอยู่
ที่จริงอ่ะเราพูดเรื่องนี้ในคอร์สเรียนเหมาซาน
ผม
ก่อนหน้านี้นะสัปดาห์ที่หนึ่งที่เรามีรูปฮูอ่ะมีเออคอร์สสองอ่ะฮะเราพูดถึงเรื่องคอร์สสองนะเกี่ยวกับเรื่องการใช้ฮูอ่ะว่าเอามาทำยังไงฮูที่ถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องอะไรแต่ด้วยความที่เวลามันต้องเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังมันก็เลยพูดไม่พอ
แต่ผมงงมากอาจารย์เจ็บหัวแต่เช้าอาจารย์ให้วน
ฮูมีพลังงานไหมล่ะ
เออ
ถ้าเราพูดในรายการเสมอฮูเรามีพลังงานมึงไม่ต้องไปทำอะไร
ตอนแรกอาจารย์พูด
ลองได้ถ้ามึงไม่สบาย
ตอนแรกอาจารย์พูดผมยังตลกเลยเอาหูมาวนหัว
มึงเลือกกูพูดเล่นใช่ไหม
ก็
เออ
ก
เนี่ยกูพูดจ็ริง
ก็ตอนแรกคุยในรถบอกว่ายายก๊อฟปวดฟันปอบอกให้เคี้ยวหูไปเลยได้ว่าเฮ้ยไม่ต้องเคี้ยว
ไม่ต้องเคี้ยวแค่วนก็หายจริงๆตอนที่มึงปวดฟันมึงเอาหูไปวนก็หาย
<laughs> ให้มาวนๆแค่แก้ม
และอีกสามธาตุล่ะคะอาจารย์ดินน้ำ
หูใช่ไหม
อ่า
ได้หมด
ถ้าดินถ้าดินเป็นเกี่ยวกับอะไร
ทุกเรื่องอ่ะดินนี่จะเกี่ยวกับพวกถ่ายเนี่ยโดยตรงธาตุดินเพราะมันทองไงดินให้กำเนิดทองเพราะว่าดินไม่ดีก็มีปัญหาไง
ลำไส้ระบบ ระบบลำไส้ถ้าธาตุไม้เกี่ยวกับแขนขาเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดดำเส้นเลือดแดง
นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงซื้อเจ
ธาตุไฟเกี่ยวกับสายตาหัวใจนะ
อ่าเห็นไหมซื้อเจ
น้ำนะคะน้ำ
น้ำนี่โดยตรงไงเกี่ยวกับเรื่องเอ่อระบบเลือดไหลเวียนบนตัวระบบปัสสาวะอะไรพวกนี้นะแล้วก็นี่ก่อนจะหมดเวลาไปกระดิ่งมีกี่ชุดนะตีว่ายี่สิบอ่ะ
ปัสสาวะ น่าจะเหลือประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบสาม
อ่าตีว่ายี่สิบ มีสามชุดเอ้ยสามพัน
ยี่สิบอ่าสามพันยี่สิบสามชุด
ใช่ไหม มียี่สิบชุดชุดละสามพันก็คือหมดล็อตนี้ต้องรอปีหน้าเลยนะ
ใช่แล้ว
อาจารย์ก็ขายไอ้นั่นคืนมานั้นสองอันด้วยนะอาจารย์เอาไป
อ่า เอาเหลือสิบแปดอ่ะใช่ไหมถ้าก็เหลือสิบแปดเราสองอัน รังสิตอันหนึ่งเอาเหลือสิบเจ็ดอ่ะไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ต้องขายค่ะ <laughs> อยู่กันตรงนี้แหละ
อ่ะเหลือสิบเจ็ดอ่ะนะก็อันนี้มีสิบเจ็ดอัน
ค่ะราคา สามพันบาท
อ่าราคาสามพันบาทแล้วก็ฮูที่ผืนละพัน
ค่ะ
อ่าห้าห้าผืนก็คือมีห้าสีใครจะใช้สีไหนก็เลือกเอา
ค่ะห้าท่า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ